มาพี่น้อง บ่เอา ยายกินนำได้บ่น้อ ยายนี่เนาะ ยายกินนำได้บ่นี่ ตำบักหุ่ง ใส่บักหุ่งพี่น้อง เอาอะไร เอาเบิดอยู่อะ เบิดพุ้นน่ะ มันสิแซ่บว่ะ
เอาไปลูก
ใส่มะเขือเทศลงไป น้ำลายแตก สวดสวด ใส่น้ำปลาแดกพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่เข้าไปแบบน้ำปลานิดนึง ผงพิเศษ นี่ มาบัดพี่น้อง มาพี่น้อง พูดอะ มากินตำบักหุ่ง มา มาพี่น้อง บ่เอา ยายกินนำได้บ่น้อ ยายนี่เนาะ
แซ่บปากเลย
ได้อยู่ดอก สวัสดีค่ะ มาจ้าพี่น้อง มากินข้าว มื้อนี้มากินข้าวบ้านยายแม่ สวัสดีเด้อ
ค่ะ สวัสดีจ้า
เยอะ มากินข้าวบ้านยายแอดพี่น้อง มา ได้อัน
ประเทศมานั่งพี่
หมูย่าง อะไรวะ หมูย่าง ทอดไข่พี่น้อง ตำบักหุ่ง แล้วก็ข้าวสวย ข้าวสวยฮ้อนๆ <laughs> สิตัว ส้มผักพี่น้อง ส้มผัก แกะมาลูกโดดพี่น้อง
สายบอลเรื่อง
ใจบ่เรื่องเลยนะ
สายบอลเรื่อง
ตำบักหุ่ง มันเคยชินเนาะพี่น้องอันลืมคือพ่อยายตำบักหุ่งอ่ะ กินเลยปะ แต่บ่แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องสาว
อร่อย
น้องสาวพี่น้องน้องสาว น้องสาวที่พลัดพรากกันมาหลายปี
อืม
มันบ่มาบ้านจะเครือพี่น้อง
แฟนคลับตัวยงในน้องสาว
อืม
แฟนคลับตัวยงเอากินไหม ได้อยู่ เอา มาพี่น้องกินข้าวกันทอดไข่ ยายเอาข้าวอีกบ่ แม่เอาน้ำให้แม่ อ๋อ
อืมแค่นี้จ้ะ
มันจะน้ำ เผ็ดบ่ <laughs> แม่เอาน้ำปลาแม่แม่แม่ถ้าเผ็ด
ยากเลยค่ะ
เอาหมูนั่นน่ะ เป็นไงบ่ ผู้เฒ่าพี่น้อง
เห็นลื่นลั่นลื่นลั่นแล้ว
<laughs> ยำบ่ได้ ต้องได้แบบเอาแบบอันนั้น แคลบ่ดี เอาตอนนั้นหน่อย นึกออก นึกฮะ
นี่นะ
เอาละเอาบ่
มีได้ขอบคุณนะ
นึกมา
มันจมอยากมันกิน จมอยากไปแต่มือ
ป้าแม่บอกพริกเผ็ดอีนี่เออบอกพริกอันนั้นน่ะ
พริกแห้ง ดี
อืม
แล้วก็ชิดน้ำปลาใส่
พอ เอายายบ่กิน
อืม
ฉันได้อัน กินหมูบ่ค่อยได้ดอกพี่น้อง
เขากินปลาดอนรี่
มันชุกบ่เลย
สุก ไปแมคโครมาเขาเลยได้ปลาดอลลี่มาลวกให้เพิ่น มึงเอาบ่
เอาเลย มันขม
เอาบ่ขม
บ่ขมแล้วบ่
ลองซิมึงไหม
มันส้มนั้นบ่แม่นว่านี่
อ๋อ
เมื่อวานแม่นมันส้ม บ่มันขม เผ็ดก็กิน
ลูกโดดหนึ่งเม็ด
เผ็ดก็กิน
เผ็ดก็กิน
บักพริกหนึ่งเม็ด
แต่ว่ามันนัวแซ่บเลยยายเนาะลองมึงเถอะ ทอดไข่ตำบักหุ่งแซ่บพี่น้อง
เผ็ด เข้ากันดี เผ็ดตายเด้อพี่น้อง
<laughs> ยาย เผ็ดแปะตายครับ น้ำอยู่ไสล่ะยาย มีน้ำอยู่บ่
กินไปนะ กินน้ำไปละ น้ำใส่เอา อิ่มน้ำเลยมัน
ได้บ่เนี่ย ซื้อก็บ่ นี่บ่ แต่ว่าเนื้อมันพออยู่ดอก เดี๋ยวหมูมันพออยู่เนี่ย แล้วไอ้กินเท่าละหน่อยพี่น้อง ยำเอาเท่าละหน่อย แม่เอาไข่บ่
ไม่ละ
ไข่ เอาอันที่มันบ่ถืก เห็นที่มันบ่ถืก หมูย่าง พลอยๆ
หมูน้อยเพิ่นเนาะ
ฮะ
หมูน้อยบ่ซั่นเนาะ
ฮ้อนพี่น้อง ปลาแดกบ่
ยังฟักแถวนะ
ท้องยังบ่ค่อยดีอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็อยาก เขาเห็นอยู่ บ่ถืก บ่ถืกน้ำตำบักหุ่งอะ แซ่บ แมงไม่กินข้าวว่ะแม่
อืมกินข้าวปุ้น
เอา
ข้าวมันห่อนพนเลยบ่กิน
ข้าวห่อนเนาะห่อนแนวห่อนบ่
ที่ดัดปาก
อืม เอาอีกบ่แม่
อืมเลย
หมกฮุงตำฮุง
อืม
บ่ได้บังคับกินเด้อ
ลูกเขากินเบิดสุคน กินเผ็ดเบิดสุคนเด้
แล้วเฒ่าแล้วเนาะว่าไป
อืม เผ็ดเกินเนาะ
เป็นไปตามอายุ
ตอนผู้เฒ่าคือรู้สึก
ทั้งเผ็ดทั้งหวานพี่น้อง เอาว่าเขา
นี่
ยังไม่ถึงเลย อันนี้ก็ยังไม่ถือ ยังไม่ถือน้ำตำบักหุ่ง
มันเขาจะบอกมัน
บอนี่มันกำลังสิออก คนกำลังสิออก
แย่
ค่ะ
แย่
พี่น้องไม่ค่อยอันเนี้ย
เรียกช่วยเขา
สีประเดียกแดกกัน
ไปเด็ดปลาเนี่ยก็ประคับของ
ปลาคับของ หอมขิง ปลาแดก ปลาแดกปลาแดก ปลาเอาของมันหน่อย
อืมอืม
มันไม่ได้อย่างนึงเดียวกลางมันปัก
อืม
ตกขีบมันน่ะ
ขี่มันเดียว
พี่น้องเอ้ย ปลาแดกปลาแดก
เดี๋ยวมึงได้กะทิประเด็ก
อืม อืม อร่อยอร่อยบ่เนี่ย อืม โอ้แซ่บหลาย แซ่บ แซ่บบ่ยาย
อ่า
ไปบอกไผไผกับบ่เชื่อได้ยายว่า ไปบอกไผไผกับบ่เชื่อ ว่าแซ่บว่ายายแซ่บ
น่าละพวกโคตรแซ่บ
เอาก็ค่อยยำเนาะมัน ยำเรือแบบ
อืม อืม
เออยำเรือแบบ
ข้าวเช้าด้วยนี่พี่น้อง ข้าวเช้า
เขาเศร้าใบ
ข้าวเช้ากินตอนบ่าย แซ่บบ่ป่า ฮะ
อืมอ่อนๆเนาะ
เอาอีกบ่ มื้อไหนซื้อมาแบ่งอีก อัดฟิตไว้ กินข้าวต้ม
ต้องต้มก่อนอืม
ใช้ข้าวต้มเอา
ทอดเกลือก็ได้แซ่บ ทอดเกลือกินข้าวต้ม
แซ่บแฮง
เข้ามาค่ะ
มากินข้าว
กัน
โอ้ย ป้าไทยบ้าน
แม่จะชมเขา
มาคือบ่เห็นมัน เดี๋ยว
มันชอบกับคนรู้ไรรู้ไร
มีแต่ผู้ใหญ่ๆ บัดนี้ บังยายเบิด ยายแอดตัวน้อยๆ มา แซ่บด้วยนี่
ฮะ
กินเอื้อม
ตำบักหุ่ง
ส้มผัก ส้มผักกาดมัน กับลูกโดด
นี่มากินให้เพิ่นเบิ่งคักๆ เลย
อร่อยบ่ ตอนนั้นน่ะ เอาอยู่บ่
บีบหยังยากระเป๋าแล้ว
มันก็ใช่ทั้งหมด
แซ่บ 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 พอละ โดนละ
น้ำบาง